สวัสดีค่ะ ที่นี่ช่อง ยูทูป วันไนท์นะคะ วันนี้ผมก็จะมาเล่า เรื่องเกี่ยวกับวิญญาณนะคะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวดิฉันเองนี่แหละค่ะ ก็คือดิฉันวันนั้นดิฉันไม่สบายนะคะ ดิฉันก็นอนนะคะ นอนหลับ ตอนนั้นจำได้ว่าอยู่บ้านนะคะ เป็นบ้านไม้สองชั้นนะคะ เป็นบ้านไม้สองชั้นข้างบนก็จะมีห้องนอนสองห้องนะคะ แล้วก็จะมีข้างล่างก็จะมีห้องนอนหนึ่งห้อง ห้องน้ำหนึ่ง แล้วก็ห้องครัว แล้วก็จะเป็นห้องโถงใหญ่นะคะ ตอนนั้นดิฉันก็นอนนะคะ บ้านเป็นบ้านของคุณป้านะคะ คุณป้ากับคุณลุงค่ะ ฉันก็นอนหลับแล้วก็ฝันนะคะ เออเราร่างกายเราก็ตอนนั้นอ่อนแอมากไม่ค่อยสบายนะคะ เหมือนกับจะเป็นไข้ทับฤดูนะคะ ก็ฝันนะคะ นอนหลับฝันนะคะ ฝันว่าเดินไปบนถนนจะเป็นทางเล็กๆนะคะ แต่ทางนี้มันจะอยู่สูงนะคะ มันไม่ได้อยู่บนดินนะคะ มันอยู่สูงมาก เราเดิน เดินไปก็จะเจอผู้ชายสองคนนะคะ เดินมาใส่โจงกระเบนสีแดง ถือไม้ เดินมาคู่กันนะคะ แบบเดินเร็วมาก สักพักหนึ่งเราก็เห็นเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายนะคะ สองคนมาด้วย เราก็เลยถามว่า ท่านมาทำไม เราจะมารับเด็กสองคนนี้ไป แล้วเด็กสองคนก็เดินตามท่านมา แล้วท่าน ท่านก็บอกว่าตอนมาไม่ ไม่มีอะไร ตอนกลับก็ไม่ต้องเอาอะไรมา ในภาพก็เห็นเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงเดินคู่กันมานะคะ ก็คงจะเป็นเด็กอายุประมาณสิบเจ็ดสิบแปดนี่แหละค่ะ เดินมาด้วยกัน แต่ว่าในภาพเขาจะไม่ ไม่ให้เห็นนะคะ ก็จะเหมือนกับมีอะไรบังไว้แบบ ไม่มีเสื้อผ้าใส่ทั้งสองคนเดินเปลือยมาค่ะ เดินตามไป แล้วเราก็สะดุ้งตื่นขึ้นมานะคะ คือตอนนั้นตกใจมากเลยว่าทำไมเราฝัน เรานึกว่าเราเหมือนกับคนที่แบบเหมือนวิญญาณออกจากร่างนะคะ แล้วก็กลับมานะคะ ก็มีแค่นี้แหละค่ะ